ดวงแก้ววาวแววส่องแสงงาม ดังแสงธรรม ส่องใจให้เห็นจริง อันขันติบารมีงดงามยิ่ง เห็นจริง ดังธรรมที่พร่ำสอน ปัญญาบารมีมิคลายคลอน ดีทุกตอนวิปัสสนากรรมฐาน มารไม่มีบารมีจะไม่เกิด ดูเอาเถิดใจประเสริฐเสียหนักหนา พระโพธินันทมุนีผู้เมตตา สมฉายา ว่าพุทธญาโน คุณงามความดีที่ท่านนี้นี่มีให้ มีมากมายคุณประโยชน์ล้นหนักหนา เป็นครูสอนกรรมฐานวิปัสสนา เอื้อบุญญาบารมีแด่สังคม เอ๋ย ดวงแก้วเจ้าเอ๋ย สว่างเลยเพราะผลธรรมที่พร่ำสอน ดังสวรรค์ของลูกนี้นิรันดร กราบก่อนนอน ไหว้พุทธญาโน
นอบน้อมถึงคุณพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอแสดงความกตัญญูต่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูป คุณบิดามารดา ขอแสดงความ นอบน้อมเคารพนับถือ กับพุทธบริษัทผู้มีจิต ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีจิตน้อมไปสู่การประพฤติดีปฏิบัติชอบ มอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกๆทุกคน วันนี้หลวงพ่อ จะเข้ากรรมฐาน สิบวันออกวันที่หนึ่ง หลวงพ่อจะทำสมาธิ ตอบแทนพระคุณของ ครูบาอาจารย์ที่ได้แนะนำอบรมสั่งสอนมา เพื่อตอบแทน การฝึกหัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อแสดงความรับผิดชอบในการสร้างบารมีเป็นเนติแบบอย่าง สำหรับให้เราชาวพุทธทุกคนได้ ประพฤติปฏิบัติตาม ในเบื้องต้น การเข้ากรรมฐานนี้ ตั้งใจจะทบทวน หลักธรรม คุณธรรมและบารมีธรรมที่ตนเองฝึกหัดปฏิบัติมา เบื้องที่สองก็เพื่อตอบแทนคุณของพระพุทธศาสนา เพื่อตอบแทน คณะสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในการที่จะ นำเราไปสู่ความหลุดพ้น นำเราไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เบื้องต่อมาก็ เพื่อตอบแทนพระคุณ ที่ญาติโยมทุกคนลูกทุกคนได้สละเวลา อุปถัมภ์อุปถากหลวงพ่อมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบัน แล้วลำดับต่อมาก็เพื่อตัดวิบากกรรมต่างๆ ที่ โลกมนุษย์เรานี้ เพิ่งมีเวรกรรมต่อกัน หลวงพ่อก็จะตัดวิบากกรรมของตัวเอง แล้วก็ตัดวิบากกรรม ให้ลูกๆทุกคนก็สวดมนต์สวดพรให้ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่หลวงพ่อได้กล่าว คำที่ไม่เหมาะสมไม่ควร จะจำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หลวงพ่อก็จะรวมยอด จะปฏิบัติใช้หนี้กรรมนั้น จะปฏิบัติเพื่อตอบแทนพระคุณนั้น แล้วก็จะปฏิบัติเพื่อหาทางออกจากกองทุกข์นั้น ปีนี้หลวงพ่ออายุ หกสิบหก ปี สิ่งอื่นไหนที่จะเป็นรางวัลชีวิตให้กับตนเองที่ใหญ่หลวง เท่ากับเรามีชีวิตอยู่ได้ถึงหกรอบ สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสอง ก็ได้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีในวันที่หนึ่งมีนา มีความประสงค์จะปฏิบัติเพื่อตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์ แล้วก็ตอบแทนคุณบิดามารดา แล้วก็ตอบแทนคณะลูกศิษย์ทุกคนที่ได้อุปถัมภ์ค้ำชูในพระพุทธศาสนานี้ ด้วยเหตุนี้จึงมีปรารภเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อปรารภเรื่องนี้ขึ้นมาหลวงพ่อก็ได้น้อมจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆ วันนี้วันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หลวงพ่อก็ไปออกวันที่หนึ่ง มีนาคม ก็เป็นเวลาคำนวณเท่านั้นวัน ความหิวต่างๆที่เป็นวิบากกรรมที่เกิดมาเพื่อหิว ความทรมานต่างๆที่เกิดมาจากความโหยหวน ทั้งหมดนี้จะอดทนเพื่อลูกๆทุกคน ทั้งหมดนี้จะอดทนเพื่อพระคุณเจ้าทุกรูป ทั้งหมดนี้ก็จะอดทนเพื่อขันติบารมีให้กับตนเอง น้อมจิตตั้งใจฝึกหัดปฏิบัติ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนที่ดูแลอยู่ข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นแขกที่มาปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นแขกที่มาร่วมงานก็แล้วแต่อะไรต่างๆทั้งหมดนี้ ก็ให้ญาติโยมพวกเราทุกคนช่วยกันดูแลกัน ทำเท่าที่ทำได้ ทำไม่ได้ตรงไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ทุกคนก็ไม่สามารถจะมีใครเอาอะไรไปได้ ส่วนกิเลสต่างๆ วิบากกรรมต่างๆ ก็ให้ทุกคนสลัดทิ้งให้หมด ให้สำนึกว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในภพพระพุทธศาสนา ก็เป็นประโยชน์ที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเราทุกคน ตั้งแต่นี้ต่อไป อัสมิมานะ ตัวตน อัตตา ตัวกูของกู อย่าให้เกิดมีในจิตของลูกทุกคน หลวงพ่อจะได้เอามันไปทิ้งให้หมด ตั้งแต่นี้ต่อไป ให้ลูกกัดฟันอดทนต่อสู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ นึกถึงเวลาหลวงพ่อท่านเข้ากรรมฐานสิบวัน ท่านไม่ชั้นอะไรเลย ท่านก็ต่อสู้อยู่จนถึงสิบวัน ประมาณวันที่สามวันที่สี่ ถ้าหลวงพ่อ จะเป็นลมเป็นแรงก็เป็นลมตอนนั้น แต่ถ้ามันผ่านอันนี้ไปแล้วก็คงไม่เป็นอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นโยมข้างนอกก็ ช่วยสวดมนต์สวดพร ช่วยนั่งสมาธิภาวนา เพื่อที่จะส่งเสริม เพิ่มพูนบุญกุศลและบารมี ให้เกิดให้มีขึ้น รวมทั้งญาติโยมและหลวงพ่อด้วย
คุณงามความดีที่ท่านมีมิมีให้ มีมากมายคุณประโยชน์ล้นหนักหนา เป็นครูสอนกรรมฐานวิปัสสนา เอื้อบุญญาบารมีแด่สังคม เอ๋ย ดวงแก้วเจ้าเอ๋ย สว่างเลยเพราะผลธรรมที่พร่ำสอน ดังสวรรค์ของลูกนี้นิรันดร กราบก่อนนอน ไหว้พุทธญาโน